สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lightroom Mobile Tutorial นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเราจะพูดถึงตัว Lightroom ที่เป็น Lightroom อ่า ซี ซี นะที่เราสามารถลงได้บน แท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่ามือถือนะครับผมและซึ่งไอเวอร์ชันนี้ก็มีตัวที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับผมทำให้เราสามารถทำงาน sync กันได้หมดเลย สาม เครื่องนะทำอะไรตรงไหนก็สะดวกไปหมดนะทีนี้ตัวเนี้ยอ่ามันก็จะมีข้อจำกัดมากกว่าตัว Lightroom Classic ซี ซี อยู่นิดหน่อยนะแต่ว่ามันก็ รวมๆแล้วก็โอเคครับใช้ ไม่ยากแต่ว่าอาจจะหาฟังก์ชันต่างๆไม่ค่อยเจอนะแล้วก็ตัวนี้มันทำได้หลากหลายมากเลยครับผมทีนี้ในบทเรียนของเราเนี่ยผมจะสอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทั้งทั้งหมดนั้นนะมีเครื่องมืออะไรบ้างนะรวมถึงแอปที่เราสามารถเอามาใช้เสริมนะสำหรับตัว Lightroom เนี่ยบางทีทำนู่นทำนี่มาแล้วมันอีกนิดนึงอ่ะมันจะได้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ผมก็จะมีแอปบางตัวที่ผมจะ สอนแถมไปด้วยนะว่ามันสามารถทำตรงนั้นได้ยังไงนะเช่นพวกบีบหน้าบีบเอวเงี้ยมันก็จะมีแอปบางตัวที่ใช้แทนไอ้ Liquify ใน Photoshop ได้นะผมก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ในภาพนี้พวกนี้ก็คือเป็นภาพที่อยู่ในบทเรียนทั้งหมดเลยครับผมก็คือผมแต่งด้วยกันแล้วก็ เก็บไว้ใน Lightroom ตรงนี้สังเกตนะถ้าเกิดว่าผมดูในนี้ก็คืออยู่ในนี้ใช่ไหมผมเปิดมือถือขึ้นมา มันก็จะ เข้ามาในมือถือ ด้วยเช่นกันนะผมซึ่งเป็นภาพที่เราตกแต่งแล้ว ทั้งหมดนะเข้ามาในมือถือนะผมแล้วก็บนคอมด้วยเนาะบนคอมก็เข้ามาเหมือนกันหมดเลยนะครับเราแก้ในคอมแท็บเล็ตเราก็แก้ตามนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าบทเรียนของเรามีอะไรกันบ้างนะอ่า โอเคครับผมถ้าเกิดว่าได้ลิงก์ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Dropbox หรือว่าเป็นลิงก์ของ Google Drive นะ จะเหมือนกันเลยก็คือวิธีการทำงานเหมือนกันกดโหลดกดอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมซึ่งผมก็จะสอนวิธีการทำงานเหล่านั้นไปด้วยนะทีนี้พอเข้ามาครับทุกคนก็จะได้ลิงก์ประมาณนี้เนาะก็คือจะมีกฎกติกา Intro บวกแนะนำก็คือวิดีโอตัวนี้นะครับผม ต่อมาครับผม About Adobe นะครับผมแล้วก็แอปที่ควรมีอันนี้คือผมจะพูดถึงว่าตรงนี้เนี่ยนอกจากลง Lightroom Mobile แล้วเนี่ยเราควรจะลงแอปอะไรเพิ่มเติมบ้างนะเพื่อให้ workflow ของเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว Get Start Library การจัดการไฟล์แล้วก็ workflow คืออันเนี้ยผมจะสอนตั้งแต่เอาไฟล์ออกมาจาก Drive Drive เข้าเครื่องสร้างอัลบั้มในเครื่องยังไงให้มันใช้งานง่ายเอาไฟล์เข้า Lightroom Mobile ยังไงใช้งานง่ายสร้างอัลบั้มใน Lightroom และการ Export ว่ามันไปที่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมันไม่ไปตำแหน่งที่เราต้องการเราสามารถหาไฟล์เหล่านั้นเจอได้จากจากตรงไหนนะครับผมแล้วก็ Workflow เลยครับก็คือตั้งแต่เอาไฟล์เข้ายันไฟล์ออก ทำอะไรได้บ้างกับมันนะครับผมต่อมาครับผม All About Develop ก็คือการแต่งภาพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับสีปรับแสงนู่นนี่นั่นลบสิวทำผิวเนียน ต่างๆนานา All About Develop ครับผมทำทั้งหมดเลยแล้วก็ Tool และ Profile ด้วย ก็คือง่ายๆครับผมสอง สองหัวข้อนี้ก็คือ All About Develop แล้วก็ Tool บวก Profile เนี่ยก็คือทุกซอกทุกมุมเลยครับใน Lightroom Mobile ที่มันสามารถทำได้ผมบอกหมดเลยนะครับแล้วก็ อันที่ หก ก็คือการ Save Setting การสร้าง Preset การ sync ภาพก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะผม เช่นเรามีภาพหลาย ๆ ภาพ แล้วก็สามารถทำรูปเดียวแล้วก็ sync ต่อได้ หรือว่าเซฟเก็บเป็นเป็น preset ได้เช่นกัน ซึ่ง format มันก็จะไม่เหมือนกับในคอม อันนี้ผมก็อธิบายละเอียดนะครับ แล้วก็ผมมีแล้วก็ผมมี preset ให้ด้วยนะ ซึ่ง preset ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคนละตัวกันกับ Ultimate Tone Preset นะ อันนี้จะเป็น preset ตัวที่ผมสร้างขึ้นมาจากการสร้าง tutorial ตัวนี้นะ ก็คือผมผลิตงานตัวนี้ขึ้นมา ผมก็ ทำ preset จากตัวบทเรียนเนี่ยออกมาเก็บไว้ให้ด้วยนะ อันนี้ผมก็จะแถมไปนะ แต่ว่าจะเป็นคนละตัวกับ Ultimate Tone นะ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวอย่าง Watermark อันนี้ก็คือเป็นลายน้ำที่ผมให้ไปด้วยเผื่อเป็นตัวอย่างในการใช้งานนะ แล้วก็โอเคครับผม ต่อมาครับผมก็คือการแชร์การ Export แล้วก็การใส่ลายน้ำไม่ว่าจะเป็นลายน้ำแบบข้อความหรือเป็นลายน้ำที่เรามีไฟล์ พี เอ็น จี จากข้างนอกใส่เข้าไป ก็ทำได้ทั้งหมดจากตรงนี้เช่นกันนะผม อันที่แปดนะผมก็คือการ retouch และการปรับใช้งานต่างๆ แน่นอนครับผมตั้งแต่ข้อ หนึ่ง มาจนถึงข้อ เจ็ด เนี่ยคือคือเนื้อหาเนื้อหาครับกับเครื่องมือต่างๆเนี่ยผมสอนในนั้นหมดเลยนะแต่ว่า หัวข้อที่ แปด เนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่าการ retouch การปรับใช้งานต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่จำเป็นนะเพราะว่า ทุกคนมีเครื่องมือเหมือนกันใน Lightroom ใช่ไหมแต่ว่าภาพออกมาไม่เหมือนกันแน่นอน ความละเอียดออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำคัญผมจะสอนตั้งแต่การใช้งานโปรแกรมเนี้ยกับพวก งาน landscape งานพรีเวดดิ้งงานชุดไทย งานแต่งนะครับ งานสตูฉากขาว สตูฉากดำ นะครับ รวมไปถึง portrait ธรรมดานะครับ งาน street ก็ก็ด้วยนะ รวมถึงงานอาหารก็ด้วยเช่นกัน จริงๆ งานอาหารเราไม่ได้ทำอะไรมากมาย มันหนักไปทางเรื่องโทนมากกว่านะ ซึ่งโทนของตัวอาหารตัวนี้เนี่ยผมก็มีไว้ให้ใน ในตัวนี้ด้วยเช่นกันนะ ตัว ดี เอ็น จี for Preset เนี่ยผมก็จะมีตัวของอาหารไปด้วยนะ แต่ว่าไม่ไม่ต้องใช้ตัวนั้นก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็จะสร้างขึ้นมาเองจากบทเรียนอยู่แล้วนะ ส่วนอันสุดท้ายนะผมก็คือจะเป็น Photoshop Fix กับ Meitu นะ ซึ่งผมจะสอนแถมไปด้วยนะ ว่ามันสามารถมาเสริมไอ้โปรแกรม Lightroom ของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างนะ แล้วก็โฟลเดอร์สุดท้ายคือ Photo ครับ ก็คือเป็นไฟล์ภาพตัวอย่างที่ผมให้ไปเพื่อใช้ในการเรียนรู้ร่วมกันนะ ผมแนะนำนะครับว่าเวลาเรียนรู้บทเรียนนี้เนี่ยอย่าทำกับภาพตัวเองให้ดาวน์โหลดภาพของผมไปทำเป็นตัวอย่างก่อนนะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยกับสไตล์งานต่างๆเนี่ยมันจะได้ออกมาในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือได้ครบถ้วนนะผม ถ้าเกิดว่าเอาภาพตัวเองมาใช้เนี่ยบางทีมันจะไม่ได้ครบถ้วนแบบนั้นนะครับ ก็ตามนี้แล้วผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะมี น่าจะได้ความรู้ดีๆจากบทเรียนตัวนี้ แล้วก็ได้ความสนุก enjoy ไปด้วยกันนะผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอที่บทเรียนได้เลยครับ